ไอ จี เอ็น ได้ปล่อยตัวอย่างของ Resident Evil เวอร์ชันภาพยนตร์ ซี จี ภาคใหม่ออกมาแล้วนะครับ โดยในภาคนี้จะใช้ชื่อว่า Dead Island โดย Resident Evil Dead Island จะเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวต่อจากภาค Vendetta เลยครับ โดยในภาคนี้พี่ลีออน เอส เคนเนดีจะต้องมาทำภารกิจช่วยเหลือดรแอนโตนิโอ เทเลอร์จากการถูกลักพาตัวครับ โดยมีบุคคลปริศนาคอยไล่ล่าพวกเขาอยู่ ส่วนในฝั่งของคริสเลดฟิลด์เองเนี่ยก็กำลังค้นหาสาเหตุการระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้ในซานฟรานซิสโกครับ ซึ่งการระบาดดังกล่าวยังไม่สามารถระบุสาเหตุของการติดเชื้อได้ สิ่งเดียวที่พอจะเป็นเบาะแสได้ก็คือเหล่าเหยื่อที่ติดเชื้อทุกรายเนี่ยล้วนเคยเดินทางไปยังเกาะอัลคาทราสมาก่อน ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นซอมบี้ นั่นทำให้คริสและจิลต้องออกเดินทางไปยังเกาะอัลคาทราสเพื่อหาคำตอบและสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ณเกาะแห่งความตายนั้น ก็ไม่ใช่สิ่งอื่นเลย นอกจากผู้ติดเชื้อที่พร้อมจะพุ่งเข้ามากระซวกพวกเขาสำหรับใครที่ผิดหวังจากเวอร์ชันซีรีส์ของ Netflix มา คราวนี้ลองกลับมาดูเวอร์ชัน